ซากุระเมืองไทย หรืออีกชื่อหนึ่งดอกนางพญาเสือโคร่งอยู่ที่ภูหินร่องกล้ามาแล้วนี่อยู่พิษณุโลกนะครับ
อื ม ค่ะ
เตรียมเปิดฤดูการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเอาบรรยากาศมาให้ได้ดูก่อนเลย ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าที่พิษณุโลกนะครับไฮไลท์ของที่นี่ต้องมาดูเนี่ยฮะ ดอกนางพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยมีทั้งหมดเจ็ดแปลงไงครับ เราพื้นที่เขาใหญ่โตมาก พันกว่าไร่นะ
ค่ะ
พันสองร้อย ไร่โดยเฉพาะแปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่สามครับดอกนางพญาเสือโคร่งอันนี้มันอาจจะมีแบบกิ่งก้านบ้างนะท่านผู้ชมเพราะว่าค่อยๆทยอยบานแล้วนะครับ
ค่ะ
บนภูลมโลนะบานแล้ว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าเอาแบบเต็มๆเลยเนี่ยช่วงปีใหม่นะฮะไปจนถึงกลางเดือนมกราคมนี้มาแป๊บเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนท่องเที่ยวให้ดีโดยทางอุทยานภูหินร่องกล้าเนี่ยเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวนะครับประกาศห้ามนำรถส่วนตัวขึ้นบนภูลมโลตั้งแต่
อืม
ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นไปมีผลแล้วคือถ้าไปเจาะข้างล่าง แล้วเดี๋ยวมีการบริการขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็มีการอำนวยความสะดวกนะครับการเดินทางขึ้นไปเที่ยวชมลดความแออัดด้านการจราจรด้วยนะครับคือเขาจะมีจุดให้บริการรองรับนักท่องเที่ยวนะเป็นบริการของชุมชนนะฮะที่บริเวณอุทยานบ้านใหม่ร่องกล้าที่พิษณุโลกแล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งคือบ้านกกสะท้อนที่เลย และเดี๋ยวมีการบริการพาขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมย้ำนะฮะเปิดฤดูการท่องเที่ยวภูลมโลอย่างเป็นทางการ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมและเดี๋ยวกลางเดือนมกราคมความสวยงามเหล่านี้มันก็ค่อยๆร่วงไปนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเที่ยวกันได้เลยนะคะ ใครวางแผนช่วงปีใหม่กันอยู่นะคะตอนนี้อย่างที่เห็นในภาพเริ่มผลิดอกบานแล้ว
ครับ ใช่ครับ
พอเราไปเนี่ยก็จะบานสวยงามถ่ายรูปกัน
อืม
สวยงามเลยนะคะ